สวัสดีครับ เราจะมาดูวิธีการตั้งค่าโปรแกรมนะครับ PowerPoint ให้มีขนาดเท่ากับ A4 นะครับ ให้เราเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ แล้วมาที่การออกแบบนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วมาที่การตั้งค่านะครับแล้วตั้งเป็น A4 แนวตั้งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรานำภาพนะครับพื้นหลังที่เราออกแบบในโปรแกรม Photoshop นะครับเข้ามา มาที่การเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะครับ แล้วก็แทรกจากแฟ้มนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกแบบปกนะที่เราต้องการจะใส่เข้าไปใน PowerPoint ของเรา แบบปก อันนี้ปกหน้านะครับเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่นะครับ ตรงนี้ให้เป็น 0 0 หมดเลยนะติดขอบ อันนี้ปกหน้านะครับ ก็จะลบบล็อกข้อความนี้ออกก่อน ต่อไปปกหลังนะครับ ผมจะลบข้อความเนี่ยกด Ctrl A กด delete นะครับ คลิกขวาจัดรูปแบบพื้นหลัง มาที่การเติมรูปภาพหรือพื้นผิว แทรกจากแฟ้มนะครับ ก็เลือกปกหลังนะครับ ปรับขอบซ้ายเป็นศูนย์นะครับจากขวาเป็นศูนย์โอเคเรียบร้อยนี้โอเคเรียบร้อยครับ